สวัสดีค่ะขณะนี้เวลา
เล็กน้อยสวยงามนะครับ
5:30 น.นะคะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านรับบิณฑบาตเช้านะคะ ที่วัดเขาเจดีย์นะคะ
เสร็จแล้วเข้าไปนั่งตรงเสื่อรอรับพรเลยครับ รอรับพรในเสื่อนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์ในเพจทั่วไป
งานสวนมันบ่ายเลยครับสวนบ่าย
เชิญชวนท่านที่มารับชมได้ทางช่อง YouTube
สวนครับสวนพอ
ด้วย เช้าวันนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นพร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดเขาเจดีย์ หรือว่าวัดพระใหญ่ ตำบลแสงเหนืออำเภอเมืองชุมพร
อนุโมทนาบุญครับ
อนุโมทนาบุญนะครับตลอด ทางนะครับที่ บิณฑบาตแล้วก็เวลาเดินทุดง ไปถวายของนะครับ ท่านไปทาน อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่
รอรับพรก่อนนะคะ หลวงตาท่านจะให้พร
อนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อนุโมทนาบุญกับศรัทธาบารมีนะคะที่นี่วัดเขาเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ หลวงตาท่านรับบิณฑบาตเช้านะคะพี่พุทธก็ นำของออกจากบาตรของหลวงตาท่านนะคะ รอรับพรนะคะเดี๋ยวหลวงตาท่านจะให้พรนะคะ ค่ะรอรับพรก่อนนะคะ
ไปแลกเสื้อกันนะครับไปแลกเสื้อใส่คนมาใส่ก็ได้
ทุครับทุอนุโมทนาบุญ สุขภาพแข็งแรง
สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาบารมีนะคะ บุญใหญ่ของอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
อนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ
รอรับพรก่อนนะคะ
ยายอนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรง อนุโมทนาบุญสุขภาพ
หันหน้าเก้าอี้มาทางนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวหลวงตาท่านจะให้พร ค่ะ ค่ะ กลับหน้าเก้าอี้มาเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหลวงตาท่านจะให้พรนะคะ รอรับพรก่อนนะคะ
ท่านที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ขยับเก้าอี้มานั่งใกล้ที่ชิดกันก็ได้นะครับ ที่ด้านหน้าต้นโพ
เก้าอี้มาเลยค่ะเดี๋ยวหลวงตาท่านจะให้พรจ้ะ
นะครับก็จะได้ ถวาย ภัตตาหารรับศีล ไหว้พระนะครับ
แม่กลับด้านเก้าอี้มาเลยนะคะ
ก็ รับพรแต่เช้านะครับวันนี้เราตั้งอกตั้งใจมาแต่เช้า
กลับด้านเก้าอี้มาเลยค่ะเดี๋ยวหลวงตาท่านจะให้พรนะคะ
คนที่
สาธุ
มีความตั้งมั่นเหมือนที่พวกเรานี้ค่อนข้างยากยิ่งนะครับ ก็ถือว่าทุกท่านทุกคนนั้นเป็นผู้ที่มีบุญ นะครับ นานๆครั้งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านธุดงค์ผ่านมา ได้มีโอกาสทำบุญแล้วก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปนะครับเก็บเกี่ยวบุญกุศลไว้ให้เป็นมงคลให้กับตัวเอง
เชิญค่ะพ่อ
ท่านที่เดินทางมาใหม่เร็วๆนะครับท่านที่อยู่ตักบาตรหลวงตานะครับ
ท่าน
ท่านที่เดินมาใหม่นะครับเชิญเลยนะครับหลวงตาจะตักบาตรเสร็จแล้ว
เชิญด้านนี้เลยนะคะตักบาตรนะคะแม่
นะครับท่านนั่งอาสนะแล้วหลวงตาท่านจะไม่เปิดบาตรรับ
ด้านนี้เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะท่านนั่งอาสนะแล้วท่านจะไม่รับนะคะ
ภัตตาหารเพิ่มเติม เรียนเชิญนะครับท่านที่มาใหม่ ตอนนี้ขณะนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อย่างเร็วเลยนะครับ
ท่านใดที่ตักบาตรนะคะ
แต่เจ้าที่นิมนต์ท่านด้วยนะครับ
เชิญด้านนี้นะคะ
มาต่อแถวด้านหน้าเลยครับท่านที่มาใหม่นะครับสองท่านนะครับเชิญนะครับอย่างเร็วนะครับอย่างเร็วสาธุ
เชิญด้านนี้เลยนะคะมาตักบาตรใช่ไหมคะ เรียนเชิญเลยค่ะหลวงตาท่านวางบาตรแล้วท่านไม่รับนะคะ
ข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้าเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะด้านนู้นเลยค่ะข้างนู้นเลยนะคะ
ท่านที่มาใหม่สองท่านทางนี้เลยครับเดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะครับเร็วนิดหนึ่งนะครับ ชนบาทหลวงตาก็ได้นะครับสัมผัสบาทท่านก็ได้นะครับ
คนเบิ่งหม้องนี้ก็ปกติรูปนี้บ่ขึ้นแต่ว่ารูปคนเบิ่งขึ้น
ยืนข้างขวาครับท่านที่ใส่บาตรยืนข้างขวามือหลวงตานะครับข้างขวามือหลวงตานะครับใส่บาตร
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
นะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นนะครับ
โมทนาสาธุบุญนะคะ
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
ทุกคนทุกท่านนะคะที่มาใส่บาตรหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒในเช้านี้นะคะเช้าวันที่13นะคะพฤศจิกายน 2565 ที่นี่วัดเขาเจดีย์อำเภอเมืองนะคะจังหวัดชุมพร สาธุบุญอนุโมทนาบุญศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ